สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นข่าวดีนะครับที่เราจะนำมูลนกนางแอ่นไปตรวจธาตุอาหารที่อยู่ในมูลนกนะครับมาดูด้วยกันใกล้ๆนะครับ นี่จะเป็นมูลนก 100% นะครับท่านผู้ชม 100% ไม่ผสมสิ่งใดๆเลยนะครับ ตัวที่2นะครับเป็น มูลนกแอ่นนะครับหมักกับแกลบกำจัดกลิ่นแอมโมเนียแล้วนะครับ ตัวที่3นะครับเป็นมูลนกแอ่นหมักกับจุลินทรีย์ลกหมูนะครับก็จะเห็นราขาวนะครับหรือฮิวมัสนะครับ
ก่อนไปชมผลการวิเคราะห์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือหนังสือรับรองผลการวิเคราะห์นะครับ จาก คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับหรือมอ.หาดใหญ่นะครับซึ่งได้ผลวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าผลการวิเคราะห์เนี่ยต้องใช้เงินไปหลายพันบาทนะครับกว่าจะออกมาได้ถ้าจะใช้เพื่อความรู้เนี่ยอนุญาตนะครับแต่ถ้าจะใช้เพื่ออ้างอิงเพื่อการค้าเนี่ยก็ต้องขออนุญาตว่าสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับแต่ละตัวเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำตารางให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ มูลนกแอ่นนะครับ 100% นะครับจะเห็นว่ามีค่าไนโตรเจนเนี่ยสูงมากอยู่ที่ 16.30% นะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ย 2.9% และก็โพแทสเซียมเนี่ย 1.91% เนื่องจากมูลนกแอ่น 100% เนี่ยยังมีกลิ่นแอมโมเนียเนี่ยที่สูงมากและก็กำจัดยากนะครับ ผมได้เป็นผู้ค้นพบและก็นำไปโดยการไปหมักกับแกลบเพื่อกำจัดกลิ่นแอมโมเนียนะครับก็ออกมาเป็นสูตร2นะครับในตารางก็คือมูลนกแอ่นหมักแกลบนะครับค่าไนโตรเจนก็จะลดลงคงเหลืออยู่ที่ 8.90% นะครับเพราะว่าแกลบเนี่ยก็เอาไป ย่อยตัวเขาและขณะเดียวกันก็ช่วยกำจัดกลิ่นแอมโมเนียไปด้วยนะครับฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ 1.55% นะครับโพแทสเซียมก็จะลดลงมาเหลือ 0.49% นะครับ และก็ในตารางเนี่ยเราก็ได้นำจากสูตร2เนี่ยไปเป็นปุ๋ยหมักต่อ นะครับหมักแบบสมบูรณ์นะครับก็คือมีจุลินทรีย์เข้ามาช่วยด้วยนะครับเป็นปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นที่มีรำมีจุลินทรีย์เข้ามาช่วยนะครับก็จะเห็นว่าค่าไนโตรเจนเนี่ยก็จะลดลงอีกนิดนึงนะครับจะเหลือ 6.36% นะครับแต่ค่าฟอสฟอรัสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.91% นะครับแล้วก็ค่าโพแทสเซียมเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 1.02% นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าในสูตร3เนี่ยที่ได้หมักจุลินทรีย์เนี่ยก็จะมีธาตุอาหารรองอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าผมได้ส่งตรวจแค่ NPK เท่านั้นนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับสำหรับการตรวจ3ตัวนี้นะครับก็เลยเอาแค่ตัวหลักๆเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะมาแสดงให้กับผู้ติดตามได้รับรู้และได้รับทราบผลที่ดีนะครับ มาดูตารางเปรียบเทียบระหว่างมูลนกแอ่นกับมูลสัตว์อื่นๆนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราเปรียบเทียบที่ค่าไนโตรเจนกันก่อนนะครับก็จะเห็นว่ามูลนกแอ่นเนี่ยมีค่าไนโตรเจนเนี่ยสูงมากนะครับถึง 16.30% นะครับ 16.30% นะครับ มูลไก่มีแค่ 2.42% เท่านั้นเองนะครับ มูลค้างคาวมี 1.54% มูลหมูมี 1.30% และก็มูลวัวที่เราใช้กันเยอะนะครับก็มีค่าที่น้อยที่สุดก็คืออยู่ที่ 1.1% เท่านั้นนะครับสำหรับมูลไก่มูลค้างคาวมูลหมูและก็มูลวัวเนี่ยผมเอามาจากข้อมูลของกรมพัฒนาที่ดินนะครับที่เขาได้มีผลวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับส่วนค่าของฟอสฟอรัสเนี่ยก็มูลนกแอ่นนี่จะมีแค่ 2.90% นะครับมูลไก่จะมากกว่านะครับและก็มูลค้างคาวเนี่ยก็จะมากที่สุดอยู่ที่ 14.28% เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของค่าโพแทสเซียมเนี่ยนะครับก็เป็นมูลไก่ที่ 2.11 นะครับก็จะต่างกับมูลนกแอ่นอยู่นิดเดียวนะครับเพราะมูลนกแอ่นเนี่ยอยู่ที่ 1.91 นะครับนี่คือตารางที่ผมนำมาและก็เปรียบเทียบให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่ามูลนกแอ่น 100% กับเปรียบเทียบกับมูลไก่มูลค้างคาวมูลหมูมูลวัวที่ 100% ที่ยังไม่ผ่านการหมักเช่นเดียวกันนะครับว่ามูลนกแอ่นเนี่ยมีค่าที่สูงที่สุดนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทีนี้มาดูค่าเปรียบเทียบหลังจากที่เรานำมูลนกแอ่นเนี่ยไปหมักกับจุลินทรีย์จนสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งจะมีค่าไนโตรเจนเนี่ยที่ 6.36 ฟอสฟอรัส 1.91 โพแทสเซียม 1.02 จากตารางที่ผ่านมานะครับ ซึ่งค่าไนโตรเจนเนี่ยก็ยังสูงกว่ามูลสัตว์อื่นๆนะครับ จะสูงกว่ามูลไก่ด้วยซ้ำไปนะครับ ที่ยังสูงกว่าเกือบ 2.6 เท่านะครับ นั่นก็คือทำให้มูลนกแอ่นเนี่ยเป็นสุดยอดมูลอินทรีย์ที่ดีจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ ค่าไนโตรเจนที่สูงเนี่ยก็จะทำให้พืชเนี่ยมีสีเขียวเร่งการเจริญเติบโตทางใบทำให้ลำต้นเนี่ยเขาอวบและก็สวยงามนะครับ ในภาพที่เห็นนี่ก็จะเห็นว่าคะน้าที่ปลูกเนี่ยก็เป็นลำต้นใหญ่มากนะครับ ต้นหนึ่งเป็นกิโลเลยนะครับ ค่าไนโตรเจนที่สูงเนี่ยเหมาะสำหรับทั้งพืชและทั้งผักนะครับ และก็ผักทุกชนิดนะครับต้องการค่าไนโตรเจนที่สูงนะครับ ในภาพก็จะเห็นพวกผักสลัดนะครับ ผักคอสนะครับที่ได้ปุ๋ยมูลนกนางแอ่นที่มีค่าไนโตรเจนที่สูงเนี่ยก็จะออกมาเนี่ยสวยงามแม้กระทั่งอย่างกะหล่ำปีในภาพที่เห็นนะครับ ก็จะออกมาหัวใหญ่สวยงามมากนะครับ ซึ่งปลูกได้ผลในพืชที่ต้องการกินใบเป็นพิเศษทุกชนิดเลยนะครับ แม้กระทั่ง มันญี่ปุ่นในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าจะออกมาหัวใหญ่และก็สวยงามดีเช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชกินใบอย่างกระท่อมนะครับ เห็นไหมครับว่าจากต้นเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเติบโตได้ดีด้วยปุ๋ยมูลนกนางแอ่น ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับก็ยังมีทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งก่อนออกผลเนี่ยควรจะเร่งในเรื่องของใบเรื่องของลำต้นด้วยมูลนกแอ่นนะครับ ซึ่งจะทำให้ลำต้นของทุเรียนเนี่ยก็จะออกมาและก็สวยงามเติบโตได้อย่างดี ทางสวนขนมปัง5ก้อนกับปลาของตัวของเราเน้นด้านปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราใช้ทั้งพืชและก็ทั้งผักนะครับ เราทำการหมักเอง วิจัยเองนะครับ แล้วก็นำผลไปพิสูจน์ค่าจนออกมาแล้วนะครับ เห็นด้วยผลงานเห็นด้วยผลการพิสูจน์อย่างเป็นทางการนะครับ ในปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นที่มีคุณค่าทางไนโตรเจนและธาตุอื่นๆเนี่ยสูงมากนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ทำและได้ใช้และพิสูจน์แล้ว และก็สามารถที่จะนำมาจำหน่ายให้กับท่านที่ต้องการพืชผักที่เติบโตได้ดีได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เรามาเป็นเพื่อนกันด้วยความขอบคุณสวัสดีครับ